อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ มาเล่นเป็น Nakroth นะครับผมก็ไม่ได้จับ Nakroth มานานแล้วนะ ตอนนี้ก็มาเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับผมฝีมืออาจจะ drop ๆลงไปนิดนึงนะครับน้องๆเออ เล็บยาวด้วยนะ แนะนำมาใครเล่นตัวผิวๆนี่ให้ตัดเล็บนะครับผมเออถ้าใครเล็บยาวนี่แม่งแบบบางทีกดสกง skill ไม่ติดนี่เหี้ยเลยนะ จัดไปครับผมก็ฟาร์มไปยาวๆครับผม ตอนนี้ก็ เล่น Nakroth สายปกตินะครับแต่ว่าผมจะไม่ออกรองเท้าแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับเจอแบทแมน กับเซนิเทียนะ เฮ้ย มาเลย อุ้ยเฮียฟิกอีก โอ้โหอุ้ยเอ้าอุตส่าห์ไม่ตามชิบหาย โอเคยังได้นะ อุตส่าห์ไม่ตามนะเพื่อนโอเครอเฝ้านะเผื่อแบทแมนมาเอาโจ๊กนะ เมื่อกี้อุตส่าห์ไม่ตามนะนึกว่าแบบโจ๊กจะยิงจรวดโดนนะครับอุ้ย เฉียวหัว ถ้าโจ๊กยิงจรวดโดนนี่ก็แจ๋วเลยนะโอเคครับผมฟาร์มไปนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าเราเจอตัวแก้ทางด้วยนะครับ อย่างซินเนเทียเนี่ยมันเป็นป่าที่เราแบบไปตี trade สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันดูดเลือดเนาะ ถ้าเราจะ trade สู้ยังไงเราก็ต้องออกตัดเลือดนะครับ ถ้าไม่มีตัดเลือดมานี่ก็ ยากเลยครับน้องๆเออจัดไปครับผม อะไรลาดก่อนเค อะไรวะ เฮ้ยเฮียซินเนเทียอีกอะ มาเลย ถอยถอยถอย เล่นยากนะ มันมีคิกซี่ด้วยนะครับอาจจะโดน stun ได้นะแบทแมนคิกซี่เนี่ย น่ารำคาญจัดนะครับผมแต่ว่าถ้าท้ายเกมยังไงผมเกิดก็ได้เล่นอยู่ดีนะมาเลย อุ้ยอุ้ยบูมแมลง เป็นพี่เบิร์ดปะเนี่ยไอ้น้อง เฮ้ยสมัยไปเลยนะครับมังกรคงไม่ได้ตีอ้าวมันตีไปแล้ว <laughs> ก็คงไม่ได้ตีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมดูจากทรงแล้วนะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามมาห้าตลอดเลยปาดไปเลยโอ้โหเลือดเต็มหลอดนะครับเวเลส แม่ ไปครับฟาร์มต่อนะ วน timing ไปนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะโดนกดนะครับผมอันตรง ulti ก็ใช้ฟาร์มไปเลยนะดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้แบบว่าเอาไปใช้ skill เอาไปใช้ต่ออะไรนะ เออน่าจะไม่ได้ไป fight อ่ะเพราะว่าเล่นยากนะครับ โดนเวทฟ้าชัวร์นะครับ เลือกไม่ได้นะ ยังไงผมก็ต้องมาเคลียร์ wave ก่อนนะครับ โอเคนะฟ้าก็โดนเวทไปเรียบร้อยแล้วครับผม เฮ้ย โดนเวทฟ้าเฮีย โอเค จัดไปครับน้องเราก็ฟาร์มไปนะ โดนเวทฟ้าอย่างนี้เราก็เล่นแบบ safe safe เอานะครับผมพยายามเคลียร์เลนนะเคลียร์เลนเสร็จก็ warp กลับบ้านไปเติมนะครับเฮ้ย เอาเลยได้นะ ulti เกือบตายกูเกือบตาย อ้าวฮายาเตะแตก แตกนี่นี่ไงแตกเป็นหนึ่งนะครับผมได้ skill ได้สกอร์มาตัวหนึ่งนะ ขอแล้วกัน buff เนี้ย มาดิแบทมาดิเฮีย โอเค เฮ้ยกูรอดไหม น่าจะไล่รอดอยู่นะ มันน่าจะไม่เล่นผมเฮ้ย เฮ้ยเจ้าไอ้เฮ้ยอันนี้ติ๊กแท็กไอ้เฮียโอ้โห โอ้โหไม่รอดเฮียเอ้ย เมื่อกี้เกือบรอดแล้วนะเออแต่ฝั่งนู้นมันมาห้าตลอดเลยว่ะ มันมาห้าตลอดเลยนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะฟอร์เรนเอามังกรให้ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับน้องๆแล้วฟ้าก็โดนเวทอีกแล้วนะครับผมเออ แหมเล่นยากเชียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเอา buff แดงมันโอ้โหมันมาอีกแล้วซินเทีย ไอ้นี่มันแบบแล้วผม trade มันไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮียยังไม่ได้เวทกูนี่หว่าแต่ตอนนี้นะมันจะมาเวทกูแล้วล่ะ โอเคต้องเลือกนะครับ มาเด็กกูไม่ยอมโอ้โหไม่ได้อีกแล้วดูดิ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ คือยากจริงครับ โอ้ยเฮียแบท เกินไป โอ้โหโดนเวทฟ้าไปสองตัวแล้วนะเล่นยากเลยนะครับผม คือมีมีมานาแค่พอเล่นนะ อ้าวตายดิงี้ ตายดิครับงี้ ได้ไหมโอ้โห กูเร็วกูเร็ว ต้องกดเร็วๆนะครับเดี๋ยวโดนคลิกทรงคลิกซี่ยกนะครับแบทมงแบทแมน stun นะครับเราต้องแบบใช้ skill เร็วๆนะ เออจัดไป โอเคครับผม ฟาร์มไปยาวครับไม่มีฟาร์มไม่เป็นไรนะ การเล่นมันก็อยู่ที่ step นะครับผมเออเราก็ควรแต่บางทีเราไปเติมไฟไม่ได้นะแต่ทีมต้องเข้าใจเราด้วยนะครับเพราะว่าเราโดนเวทยับเลยนะ เอาแม่งดิ โอเคสวย เคลียร์ไปเลยนะครับยังไงเราก็ไม่มีปัญหาเล่นอยู่แล้วนะยังไงก็ได้แค่เคลียร์ wave lane หนึ่งแล้วก็กลับบ้านไปเติมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเติม mana แป๊บนะครับแล้วก็วนไป timing ล่างต่อนะ เฮ้ยแบทแมนไม่รอดนะครับ ต้องแลกกับฟ้าก็ตัวเองนะอ้าว ไม่ก็แตกดีครับน้องโอเคสวยงามตัด wave ไปเลยนะ อันนี้เราเราเสียเปรียบนะครับเราก็เลยต้องรีบตัดนะ คือต้องขอโทษ carry ด้วยนะครับน้องๆเออ เพราะว่าถ้าผมไม่รีบตัดเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะมาเคลียร์ได้นะแล้วเราอาจจะไม่ได้ป้อมนะครับ บางอย่างเราก็ต้องยอมเสียสละเพื่อชัยชนะน้องๆนี่ เปล่าหรอกไอ้เหี้ยกูอยากได้ creep กูอยากได้ตังค์ กูพูดดีอย่างนั้นแหละ โอเคผมโอ้ฟาวโดนเวทอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเคครับบ้านไม่เติม ไม่มี buff เล่นเลย คือผมไม่มี buff เล่นเลยนะเนี่ย ได้ buff มาตัวแรกตัวเดียวนะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ buff ยาวเลยนะ โอ้โหตอนนี้ โคตรทรมานนะครับน้องๆเออจัดไปไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ผมบอกนะเฮ้ย ห้าวไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โหไอ้ฮิตตี้ มึงรอกระโดดเข้านี่เองไอ้เวน โอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเอ้ยเงินผมก็ไม่ได้ตามมากนะ สี่พันแปดร้อย กับซีเรเทีย ห้าพัน กว่านะครับก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะถือว่ายังฟาร์มสู้ได้อยู่นะเพื่อนไปดู buff ให้กูหน่อยเหี้ยกูจะโดนเวทอีกแล้วเหรอ โอ้โหเหี้ยกูกดสมัยรัวๆยังไม่ทันโอเคอลิสกูแตกนะครับ เฮ้ยจังหวะนี้ ปาดไปดิโอ้โห เเค โอ้ หัวร้อนละไอ้ตัดหัวร้อนละเหี้ย กูไม่ได้ buff อีกแล้วแล้วกูแตกอีกไงโอเคครับเดี๋ยวเราต้องฟาร์มแล้วนะผมจะ เลิกเลิกคาดหวังกับ buff แล้วนะเดี๋ยวกลับไปฟาร์มก่อนนะครับหาตังค์ก่อนนะจะได้เล่นได้ง่ายๆนะ เมื่อกี้ก็ตายหมดแล้วนะแต่ทีมไม่เข้านะครับสามตัวนะโอเคฟาร์มไปยาวๆน้องๆไม่เลิกเลิกครับ buff เบิบไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไปเอา buff ที่ไรตายทุกทีนะครับ เฮ้ยไปเลยอย่าย่ำมวยกูขอสักตัวเหอะ buff ดง buff แดงกูก็เอา มึงจะเอากูหมดเลยหรือไง โอ้โห นาคอสไม่มี buff ฟ้าก็เหมือนแบบนาคอสแบบกะโหลกอ่ะเออบอกเลยนะ กูขอลองนะครับน้องเอ้ย buff กูจะเกิดอีกสิบห้าวิ buff กูจะเกิดแล้วเดี๋ยวกูซิกแซกโชว์กูเห็นกูเห็นไงแล้วกูเห็นเนี่ยโอ้ยอุ้ย เร็วไง แล้วพี่มันเร็วไงน้อง ดักนะครับอ่าแบทแมนมานะ เอาแบทดีไหมเนี่ย ลองหน่อยแล้วกันมาดิโอเคสวยได้หนึ่งตัว เฮ้ย กูปาดสวนไปดิเออ โอเคกูตายไม่เป็นไรโอเคสวยถ้าได้หมดนี่แจ๋วสวย ถือว่าคุ้มนะครับ มั้งนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ถ้าผมไม่ปาดสวนอาจจะไม่ได้นะ ผม damage ก็มีนะครับผมเลยปาดสวนไปน่าจะมันก็เลยแบบเกือบตายเพื่อนเข้าก็จบเลยนะครับปิดสกอร์ได้สวยงามมากครับน้องๆเฮ้อเอาดิอลิสบอกกูเฝ้าให้ละ มาตัวตัว เอออลิสกูเฝ้า buff ให้เอาเรื่องจัดนะครับ สวย เฮ้ยเฮ้ย แบทจะมาโอ้โหถ้ากูมาช้ากว่านี้แบทเอาไปอีกแล้วนะ โอเคเฮ้ยถึงผมจะโดนเวทยับอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็ยังรวยอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เอาดีกว่า กูเพิ่งได้ buff มากูไม่เอาดีกว่านะครับถ้ากูเข้าไป buff อาจจะเสียไปได้นะเมื่อกี้ จัดไปครับเล่นนะต้องใจเย็นนิดนึงนะตอนนี้เราโดนกดดันด้วยนะครับ ผมหาที่ฟาร์มไม่ได้เลยนะต้องพยายาม tag wave เอ้ยพยายามเคลียร์เลนกับเพื่อนไปนะครับ เดินด้วยกันนะ อะไรฟอร์เรน มึงจะแข่งใช่ไหม <laughs> อ๋อ แข่งกันตายกับอลินนะ เฮฟาเรนกับอลิสนี่ล่อไปเจ็ดแปดตัวเนี่ยแข่งกันคนตายคนละเจ็ดอะ เกินน้องโอเคต่อไปขึ้น Broken Spear นะครับ ตอนนี้ถือว่าเล่นได้นะผมมี damage อยู่นะครับค่อนข้างแบบ หาจังหวะได้ก็สบายเลยนะ ต้องรอล้วงตัวหลังๆนะครับเดี๋ยวผมไปทำ wave ล่างก่อนนะครับไม่เล่นนะ หาตังก่อนนะเพราะตอนนี้เราค่อนข้างแบบ เล่นนาคอสเหมือนไม่ใช่นาคอสอะเพราะมันจนเกินนะครับ เราต้องพยายามหาเงินนะผมไม่อยากไป fight มากเดี๋ยว fight มากไปก็ ตังไม่มีมันก็เล่นยากนะครับเพราะนาคอสมันเป็นตัวต้นเกมถึงกลางเกมนะ พอมา late game มันเล่นได้แหละแต่ว่ามันอาจจะตายง่ายหน่อยนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้เอากูอีกแล้ว โอเค คิกซี่น่าจะอยู่พุ่มโอเคครับ รอนะ รอโผล่ตัวนะ ขอปาดแบทแมนสักทีแล้วกันมาเลยอุ้ยได้นะ มาโอ้โหมี flick นะโอเคครับ กลับบ้านเรานะครับผมเพราะว่าคิกซี่รออยู่นะโอเคกลับบ้านไปเติมเลือด แล้วก็ไปเอ้ยโอ้โหทีม เอา buff กูไปอีกแล้วนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะอีกนิดน่าดูกาแล้ว แม่ฝั่งตรงข้ามเขาก็เวท buff กูชิบหายแล้วมึงยังมาเอา buff กูอีกหน่อยไอเวน เดี๋ยวกูโยนแม่งเลย <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรนะ มึงมาหัวเราะเยาะเย้ยกูไอเวน กูโดนเวททั้งทั้งเกมเนี่ยมึงก็ยังจะมาลาดกูอีกเนาะ นิสัยไม่ดีนะครับนัตโตะ เอ้ยได้นะ ไอ้ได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 ้สวย แตกไปหนึ่งแตกไปสองโอเค มาเดี๋ยวเฮียกูเอาคืนเนี่ย เก็บไปสามนะผมแต่ผมได้มาสองนะ แล้วพี่เอาคืนไงครับน้อง โอเคครับ ได้เวลาแล้วนะ นี่ครับแบทมงแบทแมนตายซีเนเทียตายนี่คือวินาที การเล่นของเราแล้วนะเพราะว่าเราจะแพ้ทางไอซีเนเทียกับแบทแมนอยู่แล้วนะครับ หายาเตะด้วยนะตาเนี่ย ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับ คิกซี่เหมือนกันนะแม่งแรง ได้ไหม อ่าเดี๋ยวคิกซี่ตายนะมาเลยที่นี่ไงแตกไปดิน้อง กูบอกแล้วกูเอาจัด แล้วกูเอาคืนไงโถ กดพี่มันต้องกดให้มิดไอ้น้องกดแค่นี้พี่ก็เกิดเลยครับ <laughs> ที่ ได้สวนเอาใหญ่นะ โดนกดทั้งคลิป โอเคกูไปรอที่บัฟเลยนะ บัฟกูจะเกิดแล้วน้อง <laughs> ถ้ากูไม่มารอนี่กูอาจจะโดนเวทอีกนะ แจ๋ว สวยงาม ตามท้องเรื่องน้องๆ ไปเคลียร์ wave กันครับ เป็นไง ก็ประมาณนี้แหละครับน้องชายเวลาโดนเวท buff โดนกดดันนะ เราก็พยายามเล่นแบบ safe เอาแล้วกันนะครับเคลียร์ wave ก็พอนะ รอให้ได้ buff นะครับแล้วตอนนี้โดนกดด้วยนะแต่ว่าทีมเรามันค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าดิ late game อะ ใช่ปะล่ะอลิสก็แรงนะ แต่ก็มันก็แล้วแต่จังหวะด้วยแหละนะ เฮ้ย เฮียกูปาดแม่งทันทีนี่ไงสัตว์ ไม่ตายเลยนะแต่รอบนี้ไม่รอดกูบอกเลยรอบนี้ไม่รอด มาเดี๋ยวแบทโอ้เฮียเกือบแตก สวย เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างกันนะครับทุกคนไม่ไปเนี่ยอะไร อะไรอะ ซินเทียบอกอะไรอะ งงดิกดกูมาทั้งเกมแต่กูมาเฉิดอยู่ดีอะครับน้อง บัฟเบิร์นี่แสดงว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับมันน่าจะอยู่ที่ฝีมือล้วนๆนี่ เกินไปเลยเปล่า เดี๋ยวเราเคลียร์บนไปนะ เพราะว่าเราจะได้ ดันไปตึงๆนะครับผมต่อไปขึ้นใต้เกิดนะ นี่ เรามีดาบแดงด้วยนะครับดาบสองร้อยนะปาดทีเดียวขี้แตกแน่นอนครับ เคยหวั่นที่ไหนเหรอ ได้เอ็นปะ ที่โดนแบตฆ่าหมดไปนะแบตเกิดปะยังไม่เกิดเลย โอเคถอยเลยเพื่อน ถอยเลย เอาดิปาดแม่งอุ้ยโอ้โหมันกระชากกระชากเลือดกูโอ้โห เกือบโดนยกนะ ถอยเลยเพื่อนก๊อตเกิดนะ โอเค ก๊อตเกิดก๊อตเกิดเพื่อน พยายามอย่าตายแต่ถึงตายก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดีนะครับสวย เพราะว่าป่าเขาตายด้วยนะ อะไรอะ อะไรอะอะไรแล้วดันล่างก็ ไปเอ็นละ กูงงคำพูดมึงชิบหาย <laughs> โอเคครับตีไปนะ มันน่าจะยากอยู่นะเนี่ย ผมอาจจะตายได้นะ ค่อยตีไป โอ้ยเฮ้ย กูออกก่อนแล้วกัน มาเลยใครยังได้อยู่ ตึงจัดนะครับผมเดี๋ยวกลับบ้านไปรีนะครับน้องๆ ไป รอลิสเกิดนะ เดี๋ยวปล่อยลางเฮ้ย แตกเดี๋ยวอย่างงี้โอ้โหเฮียสี่พันเจ็ดเห็นปะ ขีสี่พันเจ็ด ปาดทีเดียวตายนะครับผม โคตรแรงนะครับนาคอสสายพี่ ใครที่ยังไม่รู้จักรูนพี่ก็เดี๋ยวผมจะบอกกันแล้วกันนะผมเป็น แรมเพจหกเลทสี่นะครับแล้วก็ดูดเลือดสิบเม็ดนะครับผมแล้วก็ดากอนคอนะ ก็จะได้ความแรงคียี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มาเลยโอ้โหแตกหนึ่ง เออโอ้ยเฮียชิบหายละ เออกูถอยก่อนกูถอยก่อน มันรีเลือด โอเค ซื้อดูเลือดนะ ตี เพื่อนกูระหว่างที่เพื่อนเรานัวกันอยู่เราไปดันเวฟบน <laughs> เราไม่สนใจนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดันเวฟไปยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะ โอเคน่าจะได้เอ็นนะ หรือเปล่า หรือเปล่านะครับน้องๆ แบทแมนอยู่ด้วยนะอาจจะตายโอ้ยเฮียกูว่ามึงตายกันหมดนี่ไงกูกะแล้ว มาเลยอุ้ย เรางัด มาเลยโอ้โหนึกว่างัดไม่โดนนะเมื่อกี้ เอ็นเลยแล้วกัน เอ็นเลยแล้วกันน้องมาเลยเอาเอาเออโอเค กูจบบ้านไปแล้วครับน้องๆ ประมาณนี้เลยครับ เป็นไง เล่นนาคอสโดนเวท buff ทั้งเกมนะครับผม ก็สำหรับการเล่นแนวทางการเล่นเวลาโดนเวท buff นะ ผมอาจจะพูดได้เพราะตอนนี้ผมชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผมเล่นก็ ถ้าเราโดนเวท buff ไปยังไงเราก็ต้องเคลียร์ wave ให้เสร็จ wave หนึ่งแล้วเราก็ warp กลับบ้านไปเลยนะครับ แล้วก็รอ warp buff รีมาใหม่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องพยายามเล่นให้ได้ buff ด้วยนะครับ พยายามอย่าโดนเวทบ่อยนะ แต่อย่างว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันมาเวทอะถ้าเรามาคนเดียวอะมันไม่มีคนประกันเราอยู่แล้วนะ เราก็เล่นให้ safe ไปแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องการเล่นพวกนาคอสหรือตัวใช้ mana แล้วโดนเวทนะ พอเราโดนเวทเนี่ยเราก็ต้องอย่าเตลิดนะ เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ว่าเราอาจจะไป gank เพื่อนไม่ได้ หรือ gank ได้ไม่บ่อยนะครับ อาจจะเข้าได้บางจังหวะเท่านั้นนะเออเพราะว่าเราไม่มี buff ที่สำคัญเนี่ยเพราะตัวเรามันค่อนข้างใช้ skill บ่อยนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นนาคอสโดนเวท buff ทั้งเกมไอเวนส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับน้องๆพี่ไปละเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นตัวอะไรรอชมกันเลยครับผม bye.